โอ๊ยหลงไม่ไหวแล้วค่ะ พ่อเอสอวดโมเมนต์ความน่ารักลูกสาว น้องวาเลนติน่าอายุครบ1 ขวบ ต้องยอมรับเลยนะคะว่านาทีนี้ในเรื่องของความน่ารักจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากน้องวาเลนติน่าลูกสาวสุดน่ารักของพระเอกหนุ่มหล่อเอสกันตพงศ์บำรุงรักกับภรรยาสาวสวยชาวต่างชาติคริสติน่าวิงเคอร์ และด้วยความน่ารักของน้องวาเลนติน่าก็ทำให้คุณพ่อเอสหลงรักลูกสาวตัวน้อยหนักมาก พร้อมกับอัปเดตพัฒนาการของลูกสาวให้เห็นกันอยู่บ่อยๆค่ะ นับวันก็ยิ่งน่ารักน่าเอ็นดูทำให้มีแฟนคลับหลงรักกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว ล่าสุดในอินสตาแกรมส่วนตัวของคุณพ่อเอสก็ได้ออกมาเผยภาพเซตใหม่ของลูกสาว น้องวาเลนติน่าอายุครบ1 ขวบเต็ม เห็นแล้วเนี่ยต้องใจละลายกันเป็นแถวเลย งานนี้ก็มีบรรดาพี่ป้าน้าอารวมถึงแฟนคลับ เข้ามาคอมเมนต์อวยพรวันเกิด และชื่นชมความน่ารักของน้องวาเลนติน่ากันแน่นไอจีเลยล่ะค่ะ